ก่อนเนี่ยนะมดไม่เคยรู้เลยว่าเราสามารถเลือกลูกค้าได้ แล้วตอนแรกๆที่มดทำธุรกิจอะ มดดึงลูกค้าทุกแบบเข้ามาใช่ไหม มันก็เลยทำให้มดอะ รู้สึกไม่มีค่าเลยอะ มันกดดันอะมันเป็นเหมือนกับว่าพอเราตั้งราคาถูกเกินไป ลูกค้าที่เข้ามาเขาก็จะมาเอาเปรียบเราแบบขูดเลือดขูดเนื้ออะมดพูดอย่างนั้นเลยนะ เพราะว่ามดแบบ สารพัดที่จะรับมืออะแต่พอมดตั้งราคาที่สูงขึ้น มันกลายเป็นว่าเราได้ลูกค้าที่น่ารักมากขึ้น ดังนั้นมดก็เลยได้เรียนรู้ว่าบางทีการตั้งราคาเนี่ยมันก็สำคัญ มันขึ้นอยู่กับว่าเราเห็นคุณค่าในตัวเองมากน้อยขนาดไหน ถ้าเราตั้งราคาถูกเกินไป คนก็จะไม่เห็นว่าสิ่งนี้มันมีค่า และเขาก็อยากจะเอาเปรียบเราตลอดเวลา แต่พอเราเห็นคุณค่าในตัวเองเท่านั้นแหละ มันกลายเป็นว่าลูกค้าที่เข้ามา เขาให้เกียรติเรามากเลย เขา respect เคารพในความคิดของเรา เราก็เลยรู้สึกว่า เออ เรามีเวลาหายใจ เรามีเวลาพักผ่อนมากขึ้น เรามีเวลาทำสิ่งใหม่ๆมากขึ้น อันนี้ก็เป็นอีก mindset ชุดหนึ่งที่มดได้เรียนรู้จากการมาเป็นผู้ประกอบการที่ เจ็บมาจนเกือบที่จะเลิกทำธุรกิจเลยนะ แบบมดเสียใจมากกับเรื่องเนี้ย ที่แบบว่าทำไมเขาถึงไม่ให้เกียรติเราเลยอะ จนกระทั่งมดแบบ ไม่เอาแล้ว ไม่ขายให้แล้ว <laughs> หนักนะ อันนี้ก็เป็นอีกบทเรียนหนึ่งเนาะที่อยากจะแชร์ ถ้าลูกค้าคนนั้นมาเห็นก็ เขาน่าจะรู้ตัวแหละ <laughs>